สบายดีสบายดีทุกทุกท่านเนาะมีตอนหักขอสูซ่องซีวันซุกเรื่องเล่าเนาะื่อนี้พอดีผ่านมาเส้นทางเนาะเลยมาเห็นนกซีกะปูเนาะ่าเป็นอี่อย่างเนาะไปเพิ่งนหกันเนาะเป็นซเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่ผู้เคยเห็นเนาะอนี่พอดีอยู่ในเส้นทางที่เคยผ่านตลอดเนาะดีมาเจอเหตุการณ์อันนี้เป็นเส้นทางที่เคยผ่านเนาะ ไปเบิ่มดูข้างล่างมันชิมอย่างเนาะนี่เราพี่น้อง <S Da> นี่เป็นโผงที่ย,ยิ่งใหญ่พี่นอ้องพอดีเจอนจากเสาไพ่ลงเลยเนาะก็า่เคยเห็นนะพี่นอ้องที่มาไายพี่ๆน้องๆเบิงนะ้งเนาะผมใหญ่ๆรายน้ำตัวนี้เป็นซอสซู่น้ำเงึมเนาะที่เคยไปหาปลาทุกคนเบิง้งเนาะนี่ ุกคนที่มาหับส้มเนาะก็สามารถคอมเมนต์พอกกันได้เนาะว่าไผเคยเห็นแบบนี้แล้วเป็นอย่างเนาะให้ทุกคนเพิ่งข้าวๆซันน่เนาะเดียวสิ่งที่แปลกประหลาดเคยเห็นไนมร้อ่เพลงเนาะเป็นผมง่ายๆเพียงเพิ่ง,งกลับเส้นทางเนาะตะกี๋เสาไผตัวนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่าง กลุ่มตัวนี้เนาะเดี๋ยวพอดีมันเกิดเหตุการณ์ย่งกระสาวไฟกระแล้วทุบลงอยู่ข้างลางเลยกครเลยมาเปลี่ยนเยส้นงสาวใหม่สายน้ำตัวนี้ไหลสู่น้ำเงิมเป็นน้ำเงิมที่ใหญ่ที่เคยไปหาปลาให้ทุกคนเบิ่งในส่วนก่อนหน้านั้นเนาะ โอเคเนาะขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับส้มเนาะอันนี่ก็ใช้ภาคไว้ซนีมพี่น้องพอดีผ่านมาเส้นทางก็เลยไม่พี่น้องเบิ่งซืือนเนาะนี่เนาะที่เนาะขอบใจเนาะขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาหับส้ม m หับภังเนาะแล้วก็ฝากพ,พี่ๆน้องๆเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Thank you.